ลี่แซ่บจิ๊กจิ้นเกินตาม นุ่งชุดว่ายน้ำสีแดงสุดสุดเซ็กซี่ พี่หมากเห็นยังไง อย่างล่าสุดในอินสตาแกรมของคิมเบอร์ลี่เจ้าตัวได้โพสต์ภาพของตัวเองอวดหุ่นแซ่บในชุดว่ายน้ำสีแดงสุดจี๊ดโดย ด้านหลังนั้นเป็นวิวทะเลโดยโพสต์ระบุแคปชั่นว่าเพื่อบอกทะเลข้างหลังสวยดีแซ่บขนาดนี้ไม่รู้ว่าพี่หมากเตรียมอะไรหรือเปล่าแต่ นะคะเนี่ย